ยุงนะคะกลิ่นตะไคร้มะกรูดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสวนกันคืออะไรเรามาตัดหญ้าค่ะ ด้วยกรรไกรบ้านๆนี่แหละนะโอเค เดี๋ยวเราจะ ใช้สเปรย์นี่นะคะฉีดตามแขนแล้วก็ตามข้อเท้าสักหน่อยนะ รู้สึกว่าหน้าฝนเนี่ยโหขาดไม่ได้เลย โอเคนะให้ดูนี่นะคะ นี่นะ เราก็สเปรย์ไป อาจจะถ้ามันไม่เกาะไม่เจาะถุงมือก็โอเค โอเค แต่เราก็จะถ่ายอะไรนะฉีดเท้าสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันชอบเกาะถุงเท้ามาก อีกข้างนึง นี่ก็ผ่านไป5 นาทีแล้วนะคะ ยังอยู่สุขสบายดีนะคะ ดูนะคะที่แขนนะคะยังไม่มียุงอะไรมาเกาะนะคะ รู้สึกว่าสบายกว่าเดิมมากค่ะนะคะทุกท่าน ก็ดีนะคะเป็น สูตรจากธรรมชาตินะคะ ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านเราเนี่ยนะก็คือตะไคร้หอมนะคะ แล้วก็ มะกรูดนะคะกลิ่นหอมมากเนาะแต่ก็คือหลักๆหน้าที่ของเราฉีดเพื่อ กันยุงนะคะ <laughs> แล้วตัวนี้ก็ใช้ดีมากค่ะ คือเนี่ย ไม่มีมาเกาะเลยนะคะ ไม่มีให้รำคาญวุ่นวายใจอะไรเลย